วัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กจ้า เมื่อกี้ป้าโมนาก็มีอะไรสงสัยนะคะ มีอะไรสงสัย คือเราทำคลิปวิดีโอ เราลงคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ แล้วเราเปิดเป็นสาธารณะไปแล้วนะ ป้าโมนาก็มาเช็ค รู้สึกว่าป้าโมนาจะเปิดไปเมื่อวานนี้นะคะ ที่มีคำว่าให้กำลัง คุยเรื่องลูกอะไรนะ เมียฝรั่งนะคะ เมียฝรั่งคุยเรื่องลูก นินทาลูกให้ฟังซะเลยอะไรแบบเนี้ย ป้าโมนาก็เปิดเป็นสาธารณะไปแล้ว ป้าโมนาก็งงนะคะ วันนี้พอป้าโมนากลับมาดูว่าป้าโมนาได้ยอดวิวเท่าไหร่แล้วนะอะไรเงี้ย ป้าโมนาก็เข้าไปดู ดูไม่ได้ทุกคน มันจะเป็นภาพเทาๆ คือพื้นเทาไปเลยนะคะ พื้นเทาไปเลย แล้วยอดไลค์ ยอดไลค์ แล้วก็ยอดการดู เรามองไม่เห็นเลยทุกคน มันเป็นภาพอะ ภาพหน้าปกอะ มันเป็นภาพเบลอสีเทา แล้วก็ยอดไลค์ ยอดการดู มองไม่เห็น ป้าโมนาว่าเกิดอะไรขึ้น ป้าโมนาทำผิดอะไรไหม เอ๊ะ หรือว่าเราลงสาธารณะหรือยัง หรือว่าเราทำผิดอะไร ป้าโมนาก็เข้าไปเช็คย้อนดูนะคะ ว่าป้าโมนาทำคลิปมาได้กด ทำมาเพื่อทำพาให้คนอายุไม่ ทำคลิปนี้ไม่ใช่ของเด็กหรือไม่ หรือว่าคลิปมันเป็นอะไร พอก็อยาก เขาเรียกว่า หรือว่าใครมีความรู้อื่นก็เอามาแบ่งปัน แต่สำหรับป้าโมนานะคะ ป้าโมนาก็เลยเข้าไปเปลี่ยนหัวข้อนะคะ เปลี่ยนหัวข้อที่เราเขียนนะคะ ว่ามันเป็นยังไง มนุษย์ที่ป้าโมนาเขียน ป้าโมนาลืมแคป แต่ป้าโมนาจำได้ว่าป้าโมนาเขียนคำว่า เมีย จะเขียนคำว่าเมียฝรั่งอยากคุย แต่ผลสุดท้ายมันเขียนคำว่าเมียอย่างเดียว เมียอยากคุย ไม่มีอะไรจะคุย เลยนินทาลูกให้ฟัง คำว่านินทา มันเป็นคำที่แบบเหมือนทำนองว่า ก็ดีนะคะ YouTube เขาไม่ให้เราเขียนข้อความอะไรที่มันไม่ดี หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอันนึงที่ป้าโมนาเห็นมันเทาๆสองคลิปเมื่อตะกี้เนี่ย ป้าโมนาเข้าไปแก้แล้ว มันเป็นคำพูดที่ว่ายุ่งยุ่งนะคะ ยุ่งยุ่ง เป็นเขาเรียกว่าใส่ บ้านเราก็จะเรียกใส่เครื่องหมาย เครื่องหมายซ้ำๆนะคะ เครื่องหมายซ้ำๆ ถ้าบ้านเราเครื่องหมาย เขาเรียกเครื่องหมาย เขาเรียกอะไร มายมกเหรอ หรือว่าอะไรนี่แหละ ที่มันเป็นที่ว่าเราพูดซ้ำๆอ่ะ คำเนี้ยต้องไปแก้ไขนะคะ คำว่ายุ่งยุ่ง คำว่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นเครื่องหมายอ่ะ เป็นเครื่องหมายอ่ะ เออ ใส่ซ้อนกันสองคำ สามคำนะคะ ก็ไม่ได้ ป้าโมนาเพิ่งไปแก้เมื่อตะกี้นี้นะคะ พอแก้มาแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้ใช้ได้แล้ว มองเห็นว่ายอดวิวเท่าไหร่ ยอด <coughs> ยอดกดไลค์เท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าหัวข้อก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เวลาเราทำคลิปอะไรลงไปเนาะ อย่าเขียนอะไรที่มันคำว่านินทาคำว่าอะไรเป็น เขาว่าคำไม่สุภาพเหรอ หรือว่ายังไงเนาะเขาอยากให้เราเป็นคนดีนะคะ YouTube อยากให้เราเป็นคนดีนะคะ เราก็ทำตามเขาไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านนะจ๊ะ บ๊ายบาย